ก็ตั้งเป้าไว้แล้ว ต่อไปกูจะไม่ให้มึงผ่านนากูแล้ว ไอ้นาย ข ก็บอกไม่รู้เรื่อง ถูกไหมครับ นาย ข ก็ไม่รู้เรื่อง เพราะเรื่องเกิดขึ้นกับใครครับ นาย ง กับนาย ก นาย ก ก็เลยไปทำรั้ว ล้อมรั้วตัวเองไว้ ทุกปีทุกปีก็ผ่านที่ของนาย ก นี่แหละเข้าไป หลังจากนั้น นาย ข ก็เลยถือวิสาสะ เคยใช้ทุกปีนี่ ถูกไหมครับ เคยเอาปีที่แล้วเราก็ใช้ ปีก่อนเราใช้มาเป็น 10 ปี 20 ปี อยู่ด้วยกันไม่มีปัญหาอะไร อ้าว ก็คงได้เหมือนเดิมละมั้ง ก็เลยไปรื้อรั้วลวดหนาม แล้วก็ไปขุดดินทำทางรถออกไป ถามว่านาย ข มีความผิดหรือไม่ครับ มีไหมครับ มีอะไรครับ ไปรื้อทำให้อะไร ทำให้เสียทรัพย์ ตัดปุ๊บทำให้เสียทรัพย์ทันที ย่างเท้าเหยียบปุ๊บเป็นอะไรครับ บุกรุกทันทีเลย สองกระทงเลยครับ ง่ายๆ ใต้ดินนะครับ เหนือดินก็เป็นสะพาน ใต้ดินก็เป็นอุโมงค์นะครับ แล้วในทางเดินรถก็จะมีช่องทางเดินรถนะครับ มีช่องทาง บอกวันนี้มันฟังไหมล่ะ ลูกหลาน ไม่ฟังครับ ออกพรรษามานี่ยิ่งจะหนักกว่าเดิมอีกนะครับ อันนี้คือเครื่องหมายประเภทบังคับจะต้องทำนะครับ อันนี้ก็บังคับเช่นเดียวกันครับ บังคับให้ไปทางซ้ายทางขวานะครับ อันนี้ประเภทเตือนครับ เตือน เตือนให้ระมัดระวัง หนึ่ง โค้งซ้ายนะ โค้งเยอะไม่เยอะ โค้งเยอะก็เป็นโค้ง 10 ปีดีนะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ หนึ่ง หลักสากลนะครับ ก็คือหนึ่ง สัญญาณไฟสีเขียวนี่คือ ขับรถผ่านไปได้ด้วยความระมัดระวัง ไม่ใช่ว่าไปตะพื้นตะพือนะ ด้วยความระมัดระวังครับ ไปก็คือไปแบบด้วยความระมัด ก็คือต้องระวังนะ ระวังคนอื่นเขาจะมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แล้วสัญญาณไฟสีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็คือ คุณจะต้องเตรียมหยุดรถหลังเส้นหยุดรถเพื่อรอสัญญาณไฟต่อไป ปฏิกิริยาของการเตรียมนี่คือแล้ว ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ต้องกำเบรก รถยนต์ก็ต้องเหยียบเบรก ไฟสีเหลืองจะต้องกำเบรก รถยนต์จะต้องเหยียบเบรก ไม่มีวงเล็บว่าคันเร่งส่ง เหยียบคันเร่งส่ง ไม่มีครับ ไฟสีเหลืองนะครับ ไฟสีแดงคุณจะต้องหยุดรถหลังเส้นหยุดรถ เลยพอดีครับ เมื่อกี้สัญญาณไฟสีเหลืองก็บอกว่าให้เตรียมหยุดรถหลังเส้นหยุดรถเพื่อรอสัญญาณไฟต่อไป เพราะสัญญาณไฟต่อไปจะเป็นสีแดงทันทีครับ หยุดทันทีเลยนะครับ นี่คือหลักสากลครับ หลักพี่น้องไทยครับ ไฟเขียวไปสนั่นไหว เหยียบตะพื้ตะพือ ไม่สนใจ ไม่ต้องระมัดระวังอะไร เพราะฉันถูก เพราะฉันถูก ฉันไฟเขียว ฉันถูก ยังไงฉันก็ถูก พอสัญญาณไฟสีเหลือง ยิ่งไวกว่าเดิมครับ กลัวไม่ทัน กลัวติดไฟแดงครับ พอเจอไฟแดงปั๊บ มาแล้ว ยังไงก็เหยียบต่อเถอะ ไม่มีจราจรหรอกแถวนี้ ปั๊บไปเลย ส่งเลยครับ โอ้โห นี่คือหลักพี่น้องไทย เป็นอย่างนี้ไหมครับ พอมาปั๊บเห็นไฟเหลืองขึ้นมาแล้วแป๊บเร่งใส่เลย เร่งปั๊บปั๊บ พอไฟแดงขึ้นปั๊บ มาถึงครึ่งทางแล้วไปเลย เออเลยลอยใจนะครับ ไม่มีสะทกสะท้านนะครับ ใช่ไหม ไปแล้วครับ ไปจอดรออยู่ฝั่งตรงนู้น ดีมันกว้างไง เวลารถวิ่งมารถไฟวิ่งมา มันก็หลุดพ้นพอดี ไม่โดนอะไร แต่ผมก็กลัวกลัว ไปอยู่ใกล้รถไฟ ผมกลัวรถไฟดูด มันดูดได้ ผมยังงงอยู่เนาะ แรงเหวี่ยง แรงเหวี่ยงวิ่งวู้วู้วู้นะครับ ผมก็วงเวียนนะครับ ใครเคยใช้วงเวียนช้างน้อยบ้างครับ ใช้บ่อยไหม ใช้บ่อย ใช้ทุกวัน ใช้บ่อย ใช้ทุกวันนะครับ ใช้บ่อย ใช้ทุกวัน หนึ่ง ไอ้วงเวียนเนี่ย ใครมีสิทธิ์มากที่สุดครับ
เวียนขวามือ
ก็คือรถที่อยู่ในวงเวียน ก็คือรถด้านขวามือ เขามีสิทธิ์มากกว่า ถ้าเกิดเราจะเข้าสู่วงเวียน ผู้ขับขี่จะต้องหยุดรถให้รถในวงเวียนด้านขวามือนั้นผ่านไปก่อนนะครับ ถ้ามันยาวก็รอจนกว่าที่จะผ่านไปนู่นเลยครับ ไม่มีสิทธิ์ที่บอกมาจะมาตรงฉันปาดหน้าเขาเลยเหยียบตรงนี้ ไม่ได้นะครับ คุณจะต้องหยุดรอ เพื่อให้รถที่อยู่ในวงเวียนด้านขวามือนั้นผ่านไปก่อน แล้วค่อยออกไปได้ครับ หรือค่อยตามมาก็ไม่ได้นะครับ การเข้าสู่วงเวียนนะครับ ถ้าเกิดมีวงเครื่องหมายแบบนี้นะครับ ให้ดูตรงมา คุณจะอ้อมใช่ไหมครับ ถ้าเกิดคุณไปจากทางนี้ คุณจะไปผ่านหน้าโรงพยาบาล ผ่านหน้าโรงพยาบาลบุรีรัมย์ แล้วก็จะไปนู่น ไป บขส. มันก็ต้องเลี้ยวขวาถูกไหมครับ แต่ คุณก็ต้องหยุดรถตรงทางรถไฟเนี่ยนะครับ ทางรถไฟเนี่ย แน่นอนครับ ช่วงนี้ไม่มีรถไฟมานะครับ ถ้ามามันก็ติ๊งนองติ๊งนองก็มาช้าๆ มาช้าๆนะครับ ไปเอาหิน แค่นั้นนะครับ ก่อนหลังอันนี้อธิบายแล้วนะครับ ก็คือคนที่อยู่ในวงเวียนนั้นไปก่อนนะครับ อีกอันหนึ่งอยากจะให้ปล่อยสัญญาณไฟทีละด้าน ไม่อยากให้ปล่อยในลักษณะสวนกัน ทีละด้าน ที่ไหนครับ ที่ไหนครับ กรณีถ้าเกิดปล่อยพร้อมกันมันจะเกิดปัญหาอะไรครับ รถติดไหม หนึ่ง เขาจะตั้งเวลาไว้ สมมติว่า ตั้งเวลาไว้ 35 วินาที แยกเสนสิริ ปริมาณรถเยอะ 35 วินาที นับดูครับ นับดู นับจนกว่า 35 เลย เพราะรถยนต์มีอะไรครับ มีบลูทูธอยู่ในตัวอยู่แล้ว เวลาใครโทรมารับโทรศัพท์เสียงดังฟังชัดเลยในรถ ได้ยินหมดทุกคน เปิดเผย ถ้าเกิดพ่อบ้านคนไหนบอกว่าไม่ต้องต่อหรอก บลูทูธมันเสีย คนนั้นแสดงว่ามีพิรุธทันที แสดงว่ามีลับลมคมในที่ปิดบังแม่บ้านนะครับ เพราะรถยนต์ทุกวันนี้ รถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อผมเห็น เขาต่อบลูทูธไว้ทันทีเลย เข้าไปปั๊บก็ตั้งเครื่องใส่กันว่าหมายเลขนี้นะ บลูทูธตัวนี้นะ ดึงหากันปั๊บ รับโทรศัพท์ก็คือกดอยู่ที่พวงมาลัย ไม่ต้องไปยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา ถ้ายกหูโทรศัพท์ขึ้นมาปั๊บ ใช้ยังครับ ใช้ไหมครับ ใช้ครับ แค่จับมันดูแค่นี้ ใช้ยัง ใช้แล้วครับ เพราะว่าเขาบอกว่ากฎหมายเขาบอกว่า โดยผู้ขับขี่ไม่ต้องจับหรือถือโทรศัพท์เคลื่อนที่นะ
เขาจะไปซื้อของ
ง่ายนิดเดียว แสดงว่าพ่อบ้านใจกล้าไหม ถ้าพ่อบ้านใจกล้าก็ตีไปนะครับ บลูทูธเสียงดังหรือรถยนต์เสียงดังก็มากดสายรับปุ๊บ ฮัลโหล อยู่ไหนคะ เสียงผู้หญิงนี่แม่บ้านเงียบเลยนะครับ กำลังพูดเสียงดังอยู่ เงียบเลยเงียบ จะพูดแทรกออกมาก็ไม่ได้ ผมไม่รู้ความในความลับเขา ถ้าเกิดมีเสียงผู้หญิงแทรกเข้าไปเขาก็ปั๊บ เขาปิดเสียงทันทีนะครับ อันนี้ก็บอกไว้เป็นความลับ ให้ไปลองใช้ดูนะครับ อ่ะ
พอดีเลยเจอคนที่เอารถมาถึงเลย นี่ปะ
ไฟหน้ารถ ไฟหน้ารถมันจะ
มันจะร้อน
มันออกสีน้อย แต่มันไม่มีหรอกครับ
ดีมากเลยเนี่ย ถึงให้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นคนทำคนดูแล ป้าคิดว่า ก่อนเราทำเกือบทุกหมู่บ้านเนาะแต่รอบ
ครับต่อเลย
ไม่เคารพกฎจราจร ขับรถเร็ว เมาแล้วขับ จับกลุ่มขับรถซิ่ง ไฟสองทางไม่สว่าง ไม่มีสัญญาณไฟเตือนทางร่วมทางแยก เด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะขับรถ สภาพถนนชำรุด สภาพรถไม่สมบูรณ์ สภาพอากาศไม่อำนวยเช่นถนนลื่นฝนตกมีหมอก สภาพร่างกายไม่เหมาะไม่พร้อมจะขับรถเช่นกินยาทานยา เป็นโรคลมชัก
สัญญาณไฟ เตือนทางร่วมทางแยก นี่สำคัญครับ หลายหมู่บ้านนะสี่แยกกลางหมู่บ้านบางทีไม่มีสัญญาณไฟกระพริบบางทีไม่มีบอกว่าข้างหน้าเป็นทางแยกนะไม่มีถูกไหมครับทางแยกคือทางแยกเลยแต่รถที่วิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาก็คือสามารถที่จะชนกันได้ตลอดเวลาหรือมีแต่หนึ่งถูกบดบังทัศนวิสัยโดยกิ่งไม้ต้นไม้บางต้นกล้วยอะไรของใครไปโอ้จะไปตัดของเขาก็ตัดไม่ได้ห้ามตัดมันบังป้ายนะ มันบังทัศนวิสัยการขับรถการใช้ทางหนึ่งบังป้ายเครื่องหมายจราจรบังสัญญาณจราจรต้นไม้ต่างๆเคยตัดออกไหมหรือ เจ้าของเขาห้าม ไม่ได้นะครับ เห็นไฟฟ้าไหมไฟฟ้าไม่เคยได้ขออนุญาตไหม ผมเห็นแต่เขาตัดเลยตัดเลยถูกไหม บางวันตัดก็ต้องกันนี่แหละคือความเห็นแก่ตัว สภาพถนนชำรุดอันนี้เรื่องแล้วสภาพถนนชำรุดอาจจะมีหลุมมีบ่อนะครับบังเอิญเราไม่รู้เนาะนะครับผมมาจากท้องถิ่นผมอยู่ในเมืองผมทำงานอย่างเงี้ยผมไปขี่รถหลังโรงพยาบาลเนี่ย แต่ก่อนมันเป็นทางลาดยางตอนนี้มันเริ่มเป็นหินคลุกแล้วผมจะรู้ไหมว่ามันมีหนองน้ำลึกไม่ลึกผมก็ไม่รู้ผมคิดว่าคงไปได้ จงพูดอย่างเงี้ยผมจะไปได้ไหม
สองเมาแล้วขับสามขับขี่เกินกฎหมายกำหนดคือความเร็วครับสี่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรห้า ยานพาหนะไม่สมประกอบอย่างเช่นเบรกไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้าย ครับไม่สมประกอบครับหก ไม่เปิดไฟสัญญาณครับก่อนเลี้ยว เจ็ดไม่สวมหมวกนิรภัยแปดขับรถไม่พกพาใบขับขี่เก้าขับรถก่อนอายุที่จราจรกำหนดเช่นคือยังไม่ถึง5 ปีบริบูรณ์ครับก็ยังครับ
เพราะหนึ่งรถอยู่ข้างหน้าบางทีก็อย่างที่บอกว่ามันอุปกรณ์ชำรุดมันก็เป็นไปได้ที่ผมว่าหนึ่งอุปกรณ์ชำรุดนั่นก็คือมันเป็นความผิดของเขาแต่มันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ไหมเกิดได้เพราะหนึ่งเราไม่สามารถที่จะหลีกรถได้เพื่อที่จะป้องกันเกิดอุบัติเหตุขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ถูกไหมครับ มันไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่ตัวเขา เขาไม่รู้ไงฮะ เขาไม่รู้ไงว่าเบรกหรือไฟเลี้ยวเราเขาชำรุดอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันเป็นความผิดในทางกฎหมาย ที่เขาจะต้องไปถูกลงโทษในทางกฎหมายนะครับ อย่างเช่นถูกปรับถูกอะไรก็แล้วแต่นะครับถูกใบสั่งของทางตำรวจหรือทางขนส่งเป็นอย่างนั้นแบบนั้นนะครับ แต่คนที่ไปชนเนี่ยคุณจะต้องขับรถให้ห่างจากคันหน้า พอประมาณเพื่อที่จะหยุดรถได้ เพราะหนึ่งรถอยู่ข้างหน้า บางทีก็อย่างที่บอกว่ามันอุปกรณ์ชำรุดมันก็เป็นไปได้เพราะว่าหนึ่งอุปกรณ์ชำรุดนั่นก็คือมันเป็นความผิดของเขา แต่มันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ไหมเกิดได้เพราะหนึ่งเราไม่สามารถที่จะหยุดรถได้เพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ถูกไหมครับ มันไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่ตัวเขาเขาไม่รู้ไงฮะเขาไม่รู้ไงว่าเบรกหรือไฟเลี้ยวเราเขาชำรุดอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันเป็นความผิดในทางกฎหมาย ที่เขาจะต้องไปถูกลงโทษในทางกฎหมายนะครับ อย่างเช่นถูกปรับถูกอะไรก็แล้วแต่นะครับถูกใบสั่งของทางตำรวจหรือทางขนส่งเป็นอย่างนั้นแบบนั้นนะครับ แต่คนที่ไปชนเนี่ยคุณจะต้องขับรถให้ห่างจากคันหน้า พอประมาณเพื่อที่จะหยุดรถได้
สุวรรณกุลหมู่11ค่ะ กลุ่มทุเรียนนะคะ สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุก็คือ คนไม่รู้กฎจราจร อันนี้เป็นไปได้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างตัวเองบางครั้งก็รู้ไม่หมดตามที่ไปสอบใบขับขี่ก็มีป้ายบอกให้ทางการเลยให้ทางใครทางฉัน นะคะแต่ก็สอบผ่านเพราะว่ามันมีข้ออื่นที่ผ่าน อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วก็ไม่รู้กฎจราจร ขับรถขณะเมา ขับรถประมาทไม่สวมหมวกกันน็อกในขณะขับ ไม่ข้ามถนนตรงทางม้าลายถนนชำรุด รถขาดอุปกรณ์ส่วนควบ ตัดหน้ารถกระชั้นชิดขับรถในที่ห้ามตัดอันนี้ก็เข้าใจผิดเหมือนกันค่ะ ตรงที่วิทยากรท่านบอกว่าตรงหน้า ปั๊มลาดยางเข้าใจว่าให้ไปชะลอรถก่อนแล้วก็เลี้ยวเข้าไปในปั๊มได้ อันนี้ปฏิบัติประจำเลยนะคะสารภาพเพิ่งรู้วันนี้ว่าเราทำผิดมาตลอดจากนี้ไปก็จะทำให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็โทรศัพท์ขณะขับรถนะคะแล้วก็ดัดแปลงรถ ขับรถย้อนศรแล้วก็อย่างก็คือสายไฟสายเคเบิลต่างๆที่เขาดึงผ่านแล้วก็มันตกหล่นไปผู้เจ้าของไม่ได้มาเก็บมาทำอันนี้ก็มีการอุบัติเหตุกันบ่อยเหมือนกัน สุวรรณกุลหมู่11ค่ะ กลุ่มทุเรียนนะคะ สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุก็คือ คนไม่รู้กฎจราจร อันนี้เป็นไปได้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างตัวเองบางครั้งก็รู้ไม่หมดตามที่ไปสอบใบขับขี่ก็มีป้ายบอกให้ทางการเลยให้ทางใครทางฉัน นะคะแต่ก็สอบผ่านเพราะว่ามันมีข้ออื่นที่ผ่าน อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วก็ไม่เคารพกฎจราจร ขับรถขณะเมา ขับรถประมาท ไม่สวมหมวกกันน็อกในขณะขับ ไม่ข้ามถนนตรงทางม้าลาย ถนนชำรุด รถขาดอุปกรณ์ส่วนควบ ตัดหน้ารถกระชั้นชิด ขับรถในที่ห้ามกลับ อันนี้ก็เข้าใจผิดเหมือนกันค่ะ ตรงที่วิทยากรท่านบอกว่าตรงหน้า ปั๊มลาดยาง เข้าใจว่าให้ไปชะลอรถก่อนแล้วก็เลี้ยวเข้าไปในปั๊มได้ อันนี้ปฏิบัติประจำเลยนะคะสารภาพเพิ่งรู้วันนี้ว่าเราทำผิดมาตลอด จากนี้ไปก็จะทำให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็โทรศัพท์ขณะ ขับรถนะคะแล้วก็ดัดแปลงรถ ขับรถย้อนศรแล้วก็อย่างก็คือสายไฟสายเคเบิลต่างๆที่เขาดึงผ่านแล้วก็มันตกหล่นไปผู้รับเหมาไม่ได้มาเก็บมาทำอันนี้ก็มีการอุบัติเหตุกันบ่อยเหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะ รู้ บางทีรู้นะครับ อ่ะทำไมถึงบอกว่าบางทีรู้ อันนี้คือใครครับ ใครครับ อันแรก คือตัวคนนี่แหละ บางคนไม่รู้จริงๆที่บอกว่าเอาเครื่องหมายห้ามเข้า เขาห้ามเข้าแต่นี่ในร้านอยู่ใกล้ๆเอาไปแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกมั้ง เข้าใจใครครับเข้าใจเครื่องหมายหรือเข้าใจตัวเองครับ เข้าใจตัวเอง แค่นิดเดียวเองไม่เป็นไรเนี่ยแค่เนี้ย เข้าไปแค่นี้ ถามว่าผิดไหม ผิด นี่ครับคนไม่รู้กฎหมายจราจรก็คือตัวอะไรครับเนี่ย คน ไม่เคารพกฎจราจรใครอีกอ่ะ คนนี่แหละ ไอ้เมาใครใครเมา คนนี่แหละประมาทใครประมาท คนอีกประมาทไหม ประมาทเพราะว่าฝนตกถนนลื่นยังใช้ความเร็วอีกเบรกอยู่ไหมครับเบรกไม่อยู่อีกแล้วในตัวคนขับนั้นก็คือหนึ่งไม่รัด เข็มขัดนิรภัย ถ้างั้นไม่กระเด็น รถ นะครับครบเลยฝนตกถนนลื่นสภาพแวดล้อมเป็นไงครับ บางทีถนนดี ยิ่งเกิดเหตุได้ง่าย ถนนตรงถนนดีตรงสาเหตุเกิดทำให้อะไรทำให้เป็นไงครับทำให้หลับใน โอ้ยนี่ไปแล้วเองกันเองเลยบางคนถึงขนาดโกงทั้งกฎหมายทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนรำคาญ ปิดถนนอีกคนใช้รถใช้ถนนก็ไปไม่ได้แต่ เวลาเขาเกิดเหตุขึ้นมามันจะเป็นยังไงครับ คนเหล่านี้เขาขับรถเขาไม่ได้นั่งคล่อมนะครับเขาทำอะไรเอ่ยเมื่อกี้ นอนถูกไหมครับนอนขับแล้วก็ปลิวหายไปเลย ผลออกมาเป็นแบบนี้ครับหนึ่งผิดทั้งกฎหมาย สองทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน นะครับ เสียงดังอื้ออึงรบกวนชาวบ้านชาวช่อง นะครับ เป็นการแก้ปัญหา ถูกไปเลยไหมครับคิดว่าถูกไหม ถูกครับ ถูกครับเพราะหนึ่งถ้าเกิดเราสร้างจิตสำนึกผมถามว่าพวกท่านที่มาวันนี้รู้ไหมว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราจะมาสร้างตัวใคร ตัวเราเองแสดงว่าเราเริ่มรู้แล้วถูกไหมครับกลุ่ม ปีอะไรครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยก็คือสร้างจิตสำนึกกลุ่มเขาพูดครับ ตั้งสติก่อนสตาร์ท แสดงว่าก่อนขึ้นรถปั๊บเนี่ยก็ตั้งสติก่อนท่านจะไปไหนต้องนะโมสามจบสาธุเด้อ สาธุเด้อผมไม่ได้ตั้งสติก่อนสตาร์ทต้องยกมือขึ้นไหมครับสาธุเด้อไม่ได้ผู้ขาที่ไปไกลขออนุญาตเดินทางโดยปลอดภัยเด้อ ต้องอย่างนี้ไหมครับ เคยใช่ไหมครับ